ตัวมาแล้วครับไอ้ตัวมาแล้ววันนี้เราต้องเจ็บตัวกันไหมวะตัว
ขอให้ไม่เป็นอย่างนั้นดีกว่า
มีตัวทดลองไหมครับเพื่อนเพื่อนผมอยากลองตัวเอาหน้าเข้าไป
และหน้าเราจะเป็น ลูกตาเลยพี่
พอเข้ามาแล้วก็สวยงามนะน่าจะเหมาะกับ
ใช่
สาวๆหรือผู้ชายที่มาถ่ายรูปกันที่เขาชื่อหุบป่าตาดก็เพราะว่ามีต้นนี้เยอะ
ใช่ต้นนี้เยอะหุบนี้มีแต่ต้นไม้นี้
ไอ้ตรงที่เราเดินเดินมาทั้งหมดตอนแรกอะเบเบเอาไว้ถ่ายรูปเล่นอันเนี้ยบอกเลยว่าสำหรับนักสำรวจ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหุบป่าตาดแล้วครับ
ใช่เลยครับ
อ่าเดี๋ยวบอกก่อนว่าวันนี้ผมเตรียมสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาด้วยแต่ผมลืมชาร์จมาครับเดี๋ยวน่าจะขอเจ้าหน้าที่เขาหาที่ชาร์จหน่อยนี่ที่ผมเอามามี Ninebot F สี่สิบ สองคันเลย ตัวขี่ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวที่โก้แต่งมาแล้วเปลี่ยนปลอกแฮนด์มาแล้วปลอกแฮนด์เดิมๆเขาจะเป็นอย่างนี้สีเทานี่ไม่ใช่แค่นั้นดูนี่ กูไปเปลี่ยนน็อตมา
แอบเฟี้ยว
แอบเฟี้ยว
บนดิสเบรก
นี่คันนี้ยืมมาเดี๋ยวดูแลให้ดีๆเลยครับรับรองไม่ให้โดนเท้าตัวสักนิดเลยเพราะผมรู้ว่าถ้ามันถึงเท้าตัวนี่แม่งพังแน่นอนเฮ้ยตัวที่ชาร์จแบตกู คุณจะคุณจะเดินผ่านพี่คนนี้เฉยๆไม่ได้นะเมื่อกี้
สวัสดีครับ
อ๋อครับครับสวัสดีครับ
พี่พี่เป็นไก่
ไม่ใช่กายไกด์ไอ้บ้า
มาด้านนี้นะครับผม
ของโปรดมึง
กัญชานะครับ
อันนี้คือคิดสมัยเลยนะฮะ
อ่ากัญชาซึ่งเขาได้อนุญาตในการอ่าปลูกและการเก็บการมีโรงเรือนนะครับผม
มีตัวทดลองไหมครับเพื่อนเพื่อนผมอยากลองอันนี้คือฉีดหน้าเหรอครับ
และหน้าเราจะเป็น
อ่า
ตัวเอาหน้าเข้าไป
ลูกตาเลยพี่
ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม
แสบปั๊บ
จากกัญชา ที่ประเทศไทยอนุญาตแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปชาร์จแบต
ได้แล้วเราได้ที่ชาร์จแล้วใช่ไหมตัว
เสียบตรงไหนวะรุ่นแล้ว
เอ้ยนี่นี่ตรงนี้เลยเพื่อน
โอเคมากเลย
ตัวตัวตัวอย่างนี้มันไม่ชาร์จนะเว้ยมันต้องมีสายไว้ตัว
เอ้า กูลืมหลุดมาได้ไงเราได้ชาร์จแบตแล้วครับเราเข้าไปดูข้างในว่าหุบป่าตาด ดินแดนดึกดำบรรพ์มีอะไรบ้างครับ นี่ก็เดินทางมาช่วงปากถ้ำของหุบป่าตาดนะฮะกับคุณโก้ช่องทางเข้าไปสู่ดินแดนอารยธรรมโบราณแต่เด็ก ดูดีสังเกตดูพื้นให้ดี
เฮ้ย
ดินแดนของคนแคระ
พื้นมึงส่องพื้นหน่อยไหมไอ้เหี้ยส่องเพดานทำไม
อยากจะดูค้างคาว เข้าไปสู่ในช่วงของหุบป่าตาดนะฮะ ผ่านช่วงถ้ำแล้ว
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปที่คนนิยมถ่ายเพราะว่าแสงมันลงสวย
หลายคนให้ความสนใจตำแหน่งตรงนี้มากนะของหุบป่าตาดเป็นที่ที่สวยน่าทำฉากแอคชั่น
พอเข้ามาแล้วก็สวยงามนะ น่าจะเหมาะกับ
ใช่
สาวๆหรือผู้ชายที่มาถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปวิวสวยๆแปลกๆ
ต้องเดินนะฮะถ้าเอารถมาซิ่งที่นี่ได้ก็คงยังมันอยู่ แต่เมืองโบราณ
<laughs> นี่ป้าย ป้ายเขาให้เลี้ยวไปนี่อีกแล้วว่ะตัว
งั้นเราก็เดินดินข้ามไปทางนี้เพื่อจะได้เจออะไรที่ดีๆไม่เหมือนคนอื่นใช่
เจออะไรแปลกๆกว่าคนอื่นเขาหน่อย
แต่พูดถึงก็ หลายๆคนเห็นบรรยากาศ
ไม่ได้ไม่ได้ตัวพี่เขาผามแล้ว เป็นไงเป็นไงมึง
อ๋อ
เป็นไงมึง ขอโทษพี่เขาด้วย
อ๋อโทษโทษโทษพี่
ขอโทษพี่เขาก่อน
เห็นหินเลยถ่ายรูป
อืมไม่ได้เลยนะตัว เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้นี่
ไปไปไป
<laughs> นี่ก็เป็น feel แบบเดินชมธรรมชาตินะ แต่ว่า
ใช่แต่พวกเราอีก feel นึงไง
ที่ทางที่ทางเขาก็ปูให้เรียบร้อยแล้วเดินง่ายเอาง่ายๆ
อ่า
ไม่ต้องกลัวเรื่องอันตรายเลยเด็กๆหนูๆมาได้ แต่ก็อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองหน่อยอุ้ยข้างหน้า
ใช่
ได้ feel นะ
มันมีทางไปนะแต่เราจะเจออะไรล่ะอ่ะอ่ะโก้นำรู้แล้วเอาโจกโก้มุดเข้าไปจะไปเจออะไรอ่ะมันไปได้เฮ้ยมันไปได้จริงเลย ตันตัน ตัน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 อุ้ยอุ้ยโก้โก้เฮีย
โอ้โอ้โอ้ยเฮีย เชี่ยกระแทกหัวครับเมื่อกี้
นี่คือสิ่งที่ควรระวังในถ้ำหินย้อย
ไม่มีอะไรครับพี่กลับไปครับตรงนี้ตันครับ ที่เขาชื่อหุบป่าตาดก็เพราะว่ามีต้นนี้เยอะ
ใช่ต้นนี้เยอะหุบนี้มีแต่ต้นไม้นี้ก็เลยหุบป่าตาดถ้ามีต้นกล้วยก็เป็นหุบป่ากล้วย
อืม เป็นที่ที่มีคนพูดเยอะๆก็หุบปากซะ
เออใช่ใช่ Shut up
เดี๋ยวไปดูสกูตเตอร์ไฟฟ้าเราน่าจะเสร็จแล้ว
โอเคเชื้อเพลิงน่าจะเต็มแล้ว
นี่จอดอย่างเท่เลยจอดตากแดดด้วยเปิดเช็คได้ที่จอที่จอมันจะมีแบตบอกอยู่โอเคถอดได้เลยเต็มแล้วเพื่อน
เดี๋ยวมาทดสอบสมรรถภาพรถกันนะฮะ
จริงๆที่เนี่ยผมว่าเสน่ห์นอกจากตัวป่าที่มันอนุรักษ์เป็นล้านปีอะไรก็ว่าไปเนี่ยมันสวยงามอยู่แล้วแต่ว่าผมว่าเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ใช่ครับ ด้านขวาเราครับ
พ่อค้าแม่ค้าเจ้าหน้าที่ทั้งหลายเนี่ยเออต้อนรับดีเฮฮาสุดมีความ
ใช่
entertain อยู่ผมว่าสินค้าน่าสนใจแล้วก็เขาต้อนรับดี
แล้วด้านสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะซิ่งด้วยสกูตเตอร์ Ninebot รุ่นอะไรครับ
เอฟ สี่สิบ
ด้วยเที่ยวดูรอบข้างว่ามีอะไรเที่ยวบ้าง
แต่อย่าลืมตัว เราต้องมีหมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับขี่
ถูกต้องครับเป็นตัวอย่างที่ดี
นี่ไม่ได้เลยไม่ได้เลยฝากถือหน่อยตัว
โอเคเดี๋ยวไปเอาหมวกน็อกมาก่อน
เดี๋ยวไปหยิบหมวกให้ก่อนหยิบหมวกให้ก่อน
ขอบคุณมากครับ
หมวกคอมสปอร์ต เอ็ม หนึ่ง ราคาไม่แรงราคา
จัดไป
สามพันสองร้อย บาท
โอ้โห
หาซื้อได้ทั้ง Shopee Lazada ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ
มันเบามากนะครับ
เขารองรับแรงกระแทกที่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
สบายมาก
เฮ้ยแต่หนวกหูมากเลยเมื่อกี้
โทษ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 ต่อจากนี้จะมีแต่เราแล้วตัวจะไม่มีใครแล้วไปเพื่อนความสัมพันธ์เราจะไม่มีเปลี่ยนแปลง
เราเดินทางออกจากย่านหุบป่าตาดนะครับ ลึกเข้าไปตรงโซนเขาปลาร้า
โอ้ถนนโล่งเลยตั้ว โอ้ ความเร็วผมตอนนี้ ยี่สิบเก้า สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ top speed ที่ได้ วิวโคตรดี
นี่เขาปลาร้า
เขาปลาร้าไปทางไหน
เขาปลาร้าไปอย่างงี้แล้วเป็นทางขึ้นอะ
ไปหน่อยดิปะแวะดิโห
ตอนนี้ไหลไปเขาปลาร้านะฮะ
เขาบอกให้ใช้เกียร์ต่ำว่ะ
เฮ้ยเราเกียร์ต่ำอยู่แล้ว
เฮ้ยแน่นะไม่ไปดับกลางทางนะ
เป็นทางสวยงามนะฮะเชิญชวนพวก unicycle อะไรมาเที่ยวได้
เฮ้ยอย่างนี้สิค่อยรู้สึกว่ามาเที่ยวกับตั้วหน่อย
ใช่ใช่
โหไปได้ด้วยเหรอวะ
นี่ในทางขึ้นเขากำลังจะทำครับ
นี่คือต้องเดินเท้าใช่ไหม
แล้วก็เดินประมาณสักสองชั่วโมงอะกว่าจะถึงยอดอะแต่มันไกลมากนะวันนี้คงไม่ทัน
เพนกันดีกว่าเพื่อน โอ้ยทางแต่ละทางไอ้ตัวเอ้ย เสียงมาจากไหนวะอยู่ไหนมีตัวตนหรือเปล่ามีคนคุยกับเราเราขี่ไปหาเขาดีกว่าตัวไป ตัวรถรถรถสิบล้อไอ้เหี้ย นี่นี่คนบ้านนี้
แต่เที่ยวนี้เขาไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรเราก็เดินขึ้นไปโด่งๆเองเลยเหรอ แล้วก็เดินขึ้นไปเองดื้อๆอย่างนั้นเลยนะก็ผจญภัยด้วยตัวเองเลย
ไปเดี๋ยวเราไปหาที่ต่อก็ได้ ตัวมันพาผมมาทำอะไรอีกแล้วครับเนี่ย เฮ้ยคันนี้แม่งไม่ธรรมดาว่ะ
โอ้แม่งมอเตอร์โคตรดึง
หาเพื่อนขี่ อี พี หนึ่ง ไอตัวมึงเล่นกูแล้ว อันนี้คืออะไรเป็นจุดท่องเที่ยวเปล่าวะ
ใช่ครับวัดเขาช่องลมนะฮะน่าจะเป็นที่ประมาณสำนักสงฆ์แค่นั้น
สำนักสงฆ์เหรอ
อ่าที่พระมาปฏิบัติกันไม่ถึงกับเป็นวัด
น่าเข้าไหมตัวถ้าเป็นตัว
อย่างน้อยเราก็ไปไหว้พระเอาสิริมงคลแล้วก็เดินดูข้างๆซะหน่อย
นี
ว่ามีอะไรเรามาแล้ว
่ แต่ว่าเราเราเรายังไม่มีข้อมูลอะไรตัวมีข้อมูลอะไรที่นี่ปะ
ผมว่าเราไปถามคนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ดีกว่า
อ๋อถาม
บ้านนี้ก็ได้อ่าโอเคเราไปถามป้าว่ามันควรเข้าไปไหมเดี๋ยวลองไปถามแกดูแต่เมื่อกี้ยิ้มให้กันอยู่
นี่ ร้านนี้เลย นี่ป่ะป่ะป่ะ
สบตาแล้วโอเค
ประเด็นคืออยากรู้อะ ว่ามันมีใครเคยเข้าไปไหมแล้วมันควรเข้าไปไหม มันห้ามไหมอะถ้าเขาห้ามเราก็ไม่เข้า
เดี๋ยวกูซื้อน้ำป้าแล้วหน่อย
อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วมึงเนียนถามป้าเขาหน่อยนะ
ป้าเราเข้ามันสมมติจะลอดช่องลมไปเนี่ยเราไปหาอะไรบ้าง
อ๋อมันไปกันไปเจอบ้านเขาสิฝั่งโน้นอ่ะ
เป็นบ้านคนธรรมดาเขาไม่ต้อนรับหรอกเป็นที่ของเขา
ใช่ใช่
โอเคป้าเดี๋ยวผมเข้าไปไหว้พระแล้วกันเข้าไปดู
ใช่ใช่
คือตอนนี้ผมผมบอกเลยผมอาจจะต้องสุภาพมากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเลี่ยงคำพูดวาจาที่ไม่ดีนะครับ
ใช่ใช่ จำได้ตอนบวชเคยมานั่งสมาธิตรงนี้
อุ๊ย
ไหว้พระไหว้พระไหว้พระ ไหว้พระก่อนครับ
สองสามปีที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะผมเสิร์ชดูในคลิปคุณเจนยานทิพย์เคยมาห่มผ้าผืนนี้
อ่า นี่เหรอ
ใช่ผ้าผืนนี้แหละที่คุณเจนยานทิพย์เขามาเปลี่ยน
ถ้าคุณเจนยานทิพย์มาก็น่าจะมีอะไรสักอย่างครับ <laughs> รู้เลยอ่ะ เขาไม่มาถ้าไม่มีอะไร
อุ้ย สวยมากเลยตัวบรรยากาศ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่องลมที่เขาว่านะ
สวยมาก ตัวนำไปแล้วครับ
นี่ก็เป็นแบบเหมือนที่อยู่ของพระแน่นอนเลย มีเสื่อน้ำมัน
ตัวครับ
ครับ
กูอยู่นี่ครับช่วยกูด้วยครับ <laughs> แหมแม่งเดินฉิวเลยครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ไม่ใช่แค่แบบว่า
โอ้
เป็นพยานให้กูด้วยถ้ากูลื่น สวยมาก น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆอีกจุดหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
ตัวลองเหมือนเดิมไหมไปหามุมถ่ายรูปให้เขาช่วยหน่อย
ไป
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าถือว่าเป็นที่ unseen เหมือนกันนะแล้วก็ไม่ได้เข้ามายากเลยแต่ได้วิวถ่ายรูปที่เรียกว่าคุ้มอ่ะ
อ่า
แค่คุณจอดรถหรือว่าขี่สกูตเตอร์ขี่ล้อเดียวไฟฟ้าอะไรจอดแวะแป๊บหนึ่งจอดได้ด้วยเนี่ยฝากไว้กับพระไม่มีหายแน่นอนไป
เพราะงั้นเราจะลองไต่ขึ้นไปด้านหลังเนี่ยนะ
ได้ก็ถ้าถ้าขึ้นไปได้ก็ขึ้นอ่ะตัวเชียตัวไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยว่ะ ตอนนี้ตัวเขา นำผมไปแล้วนะครับเรียกว่า เป็นไกด์ที่ทุ่มเทจริงๆดู
โอ้โหอันนี้แม่งชันว่ะ โก้อยู่ด้านล่างนะฮะ
ผมอยู่นี่
โอ้โหพระเจ้า
ตัว พอไหมเดี๋ยวมึงจะลงไม่ได้ไปหาทางอื่นดีกว่าเพื่อน ตัวตัวตัวข้างในนี้
เฮ้ยมันมีรูเล็กๆแต่มันไม่ใช่ช่องโอ้โหไปได้ว่ะเพื่อน
ไปได้ด้วยเหรอ
อ๋อไม่งั้นมันก็ทะลุไปข้างๆอ่ะข้าง
เดี๋ยวกูเดินไปดูดิว่ามันทะลุจริงปะ ตัวอยู่ไหน ใช่เหรอเอ้ยนี่ไงตัวมา ออกมาแล้วเพื่อน
ทุลักทุเลชิบหาย
ไอ้เชี่ยเดินดีๆแบบเมื่อกี้ที่กูมาง่ายกว่านะ
เสื้อหล่อกูหมดเลยแหละ
โอ้โหเสื้อลายกัญชาตัวโปรด
เดี๋ยวแม่ยายกูเห็นไม่ปลื้มเลยแหละ
เป็นไงได้ feel ผจญภัยไหม
ไม่จะนิดเดียวกูกลัวกูออกไม่ได้
เออเนี่ยกูเดินมาง่ายๆทางนี้ไง แต่ตัวเลือกเดินมาทางหมารอด <laughs> สุดยอดสุดยอด ตัว ซ้ายมือ
โอ้ยอันนี้ไปโผล่ น่าจะขอบเขาที่เราขับผ่านมาตรงโค้ง
อันนี้น่าจะขึ้นง่าย
กูก็ไม่มั่นใจนะได้ไหมแต่มึงค่อยๆทำนะ
อืม
อันนี้น่าจะง่ายกว่านี้
นี่กูชวนอะไรมึงมึงก็ไม่เคยปฏิเสธกูเลยนะตัวตัวแป๊บนึง
ต่อต่อต่อไปยากแล้วเพื่อน
เอ้ยขอกูขึ้นไปหน่อยเหอะกูกูกูรู้สึกว่า
ต่อไปยากแล้ว
กูต้องเห็นอะไรแบบที่มึงเห็นบ้างอะกูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
กล้อง กล้องมา โอเค
กูอยากได้ feel มึงบ้างอ่ะ
นี่คือการ ดิมิเกเตอร์นะคนคุณติ๊กเจษฎาพร
เออได้ feel อ่ะ คืออันตรายนะครับบอกเลยเพื่อนๆคือจริงๆแล้วนะถ้าเกิดจะเข้ามาผมแนะนำว่าไม่ควรเข้ามาคนเดียวนะอย่างน้อยมีเพื่อนร่วมชะตากรรม
ตายเลยไม่ตลก ใช่ใช่ต้องมีเห็น
นี่คุณตั้ว หันกลับไปมองเลยโคตรสวย
นะครับบรรยากาศ
เชี่ยอย่างได้ถ้าเกิดจะมาถ่ายรูปอะไรกันอย่างเงี้ยผมว่าเป็น location ถ่ายรูปที่ดีนะแนะนำให้มาช่วงบ่ายสามครับที่ผมถ่ายรูปกันนะสวยเลย
มาเที่ยวกันนะครับมาถ่ายรูปกันที่นี่สาวๆอยู่กับธรรมชาติมันจะน่ารักที่สุดสาวๆครับ
นี่กูขึ้นมาทำอะไรวะเนี่ย บอกเลยว่าถ้าเกิดมีหมวกคอมสปอร์ต เอ็ม หนึ่ง ผมจะรู้สึกมั่นใจกว่านี้เยอะไปะตัวพาไปทางออกดีกว่าเพื่อน
โอเคเพื่อน
โอเคตอนนี้มาถึงทางออกแล้วนี่คือถนนที่เราขี่สกูตเตอร์มาออกมาตรงนี้เราก็จะเห็นสกูตเตอร์ที่เราจอดยังอยู่ครบนะแต่ว่าตรงนี้มีศาลฮันนียานุสรณ์ก็น่าจะ
ชื่อช้างฮันนี่ยาเพื่อลูกช้างน้อยฮันนี่ผู้ด้อยโอกาสกว่ามนุษย์ต่างดาวกูไม่มีโอกาสไปเที่ยวกาแล็กซี่อื่นอ่ะ
มึงด้อยโอกาสเว้ย
กูได้โอกาส
มึงเป็นผู้ด้อยโอกาส
งงขอโทษนะสาร
คุณลบหลู่ คุณลบหลู่ช้างฮันนี่อ่ะ
เนี่ย
แต่ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้านี่เป็นหัวช้างใช่ไม่ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นการทำเสริมขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะมีเหรียญวางอันนี้ด้วยความเชื่อแหละ
ใจตอนนี้ก็ขัดสนแต่ไม่กล้าเอาจริง
ตัวมา
โอเคโก้นำ
มึงไม่สุดเดี๋ยวมาดีกว่าเดี๋ยวนำให้
ไปเพื่อน
ตัวกูบอกเลยตรงนี้น่าสนใจอากาศค่อนข้างเย็นเลยเว้ยตรงเนี้ยผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นที่มาของชื่อช่องลมเพราะว่าลมเย็นมาก
เดี๋ยว
โคตรเจ๋ง ไอ้ตรงที่เราเดินเดินมาทั้งหมดตอนแรกอะเบเบเอาไว้ถ่ายรูปเล่นอันเนี้ย
แสดงว่าคุณเจอเส้นทางใหม่
บอกเลยว่าสำหรับนักสำรวจใครที่ชอบสำรวจใครที่ชอบมุด เสียงเสียงแต่ไม่ถึงกับตายลองมาลองมา
เขาช่องลมครับพี่น้อง
ข้างบนนี่บอกเลยว่าใครที่กลัวความอึดอัดเนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัดแล้วผมจะนำไปก่อนแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรวะ น่าจะเสียงค้างคาว
ใช่ไอ้เชี่ยกู
ไอโก้ส่องไป
กูหลอนว่ะ อ๋อคือไอ้เชี่ยกูว่าเสียงงู
เหมือนเสียงหางกระดิ่ง
ใช่อ๋อคือไอ้เชี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลัวจ้าเอ๋ไงเนี่ย
ใช่ใช่อะ
เสียงเหมือนกระดิ่ง
ใช่เสียงเหมือนงูกระดิ่ง
ถ้าโก้ส่งบนหลังคาโก้เห็นค้างคาวเต็มเลยเดี๋ยวกูเข้าเอง
กูไม่กล้า
เดี๋ยวมึงไปส่องแต่ถ้ามันแตกรังแล้วอยู่ข้างในไตห่าเลยนะ
กูจะ
นู่นดำๆเห็นปะ
เห็นดิไอ้เหี้ย กูไม่กล้าพูดไอ้สัตว์ มันตื่นมันตื่นไอ้เหี้ย ไฟฉายไฟฉายไอ้เหี้ย มึงแม่งไม่แคร์กูเลยตอนเนี้ย
ไม่ กูก็ดูอยู่กูรู้มึงไม่เข้ามา
มึงตื่นเต้นเหี้ยอะไรกับค้างคาวนักหนาไอ้สัตว์จะทิ้งกูแล้วอ่ะเหี้ยสัตว์มึงเอากูมาทำอะไรวะเนี่ย
เห็นไหมฮะจุดดำๆ
มันคุยกับกูแล้วตอนเนี้ยมันบอกให้ออกไป คือผมบอกก่อนเลยว่าตรงนี้ค่อนข้างอันตรายจริงๆนะครับ เพราะว่าทางเข้าเนี่ยมีแค่ทางนี้เลย
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดมันถูกปิด อันนี้คืองานเข้าแล้วนะ เราออกทางอื่นไม่ได้แล้ว ข้างบนเนี่ยเป็นแค่ช่องไฟเฉย
คำว่าปีนไปตรงนั้นไม่ใช่เรื่องตลกละ
ๆ เฮ้ย ไปได้อีกว่ะตัว
มันมันมีรอยคนทำทางเดินน่ะที่มึงยืน
งั้นกูไปตามทางเดินเลยนะ คือยังไงก็ได้ถ้ามีทางเดินกูไปต่อนะ ตรงนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะ แหลมนะ
หินย้อยนะหินย้อย
ดูแข็งแรงอยู่นะครับ ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยนี่ซากหินย้อยหักได้นะฮะเห็นไหม
เนี่ย แล้วบอกแข็งแรง ยังพูดไม่ทันขาดคำ เฮ้ย ตันแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน ข้างหน้าเหมือนจะมีอีก อันนี้คือตามสายไฟนะ ผมดูสายไฟเนี่ย เขามีไฟห้อยอยู่ ก่อนหน้านี้คงมีคงมีไฟเปิด เอาตรงๆนะเพื่อนๆ ผมไม่เคยมาเที่ยว feel นี้เลยนะ แล้วแล้วก็ถ้าเกิดผมคิดได้ว่ามันจะอันตรายขนาดนี้ผมคงไม่เข้ามานะ แต่มันเข้ามาแล้ว มันต้องไปให้สุดว่ะ ค่อยๆเดินมานะ ระวังหัวนะ
ตามจานโก้ไปครับ เฮ้ยตุ๊กแก
ไหน
เมื่อกี้เดินผ่านตรงนั้นตุ๊กแกจริง
ตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่เลย
ไอ้เชี่ยเอ้ย
กูกู
มึงนำหน่อย กูกลัวตุ๊กแก
เฮ้ยกูหลอดตุ๊กแกแล้วเนี่ย เราหวังว่าจะได้ทางออก
อุ้ย เจอสิ่งที่ ที่ผมเห็นในข้อมูลในคลิปและ
ว่าไงฮะ
พระ
จริงเหรอ พระเจ้าเรามาลึกขนาดนี้เจอพระด้วยนะฮะ
ระวังนะ ตรงนี้มีร่องรอยของการหล่นของหินอยู่
อ๋อมีพระพุทธรูปนะฮะโก้ได้มาถึงนะฮะได้เจอพระพุทธรูปข้างใน
พระพุทธวิโมกข์หลวงปู่ โง่น โง้น โสระโย และคณะศิษย์มอบให้ฟรี ไหว้เป็นสิริมงคลหน่อยนะ
โอเคครับผม ครับคุ้มครองขอให้มีความเจริญความสุขครับผม
ขอให้เดินทางออกไปจากถ้ำนี้ได้ก็โอเคแล้วครับ ขอบคุณครับ และนี่คือหนึ่งวันกับตั้วครับ
จุกกรู
มันเอาผมมาทำอะไรวะเนี่ย ตรงนี้แหละตั้ว
นี่แหละของเขา บินละ ไปมันอุ้ย มันจะโชว์ตอนนี้อะไรวะ
มันมาสำรวจ
เอาเอาบินกันใหญ่สัตว์
แบตกล้องจะหมดเปล่า
จะหมดแล้ว
แบตหมดไปแล้วตัวนึง ตัวไปเหอะเราต้องเดินหน้าแล้ววะ
ไปไปไป
ผมพอแค่นี้ดีกว่าตัว
โอเคหนักหนา
แค่นี้กูก็กลัวตายตายห่าแล้วตัว
ครั้งแรกกูเพิ่งมาปีนอะไรจริงๆจังๆกันหลายปีแล้วไม่ทำอะไรแบบนี้
ทำอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ
สำหรับ
แล้วก็ถ้าเกิดใครมีข้อมูลเกี่ยวกับช้างฮันนี่นี่ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะ
ขอหน่อย ขอหน่อยเถอะอยากรู้จริงว่ามีปัญหาอะไรกับมนุษย์ต่างดาว
อยากรู้จริงๆเลย ดาวไหน สกูตเตอร์ Ninebot เอฟ สี่สิบ ที่เราใช้กันวันนี้สามารถหาซื้อได้ที่ร้านโมโนวิวนะครับ เป็นร้านที่ผมยืมมาให้ตั้วขี่เนี่ยแหละ รถที่ผมยืมมาเนี่ย มีปัญหาอะไรเปล่าตั้วขี่แรงมะเนี่ย
ก็ขี่ตามที่เต็มที่ของมันนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับผม
คอเคอกันแน่นนี่นะ
สนุกสนานชอบตรงล้อยางลมนะฮะมันนิ่มไปเลยครับแตกต่าง
อ่า โอเค ค่อยสบายใจหน่อย เอาไปคืนเขาจะได้ทำหน้าถูก
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ <laughs> แล้วก็
<laughs> ก็อะไรอีก โอ้นี่ยังไม่ไม่ลืม
กูถือไว้เนี่ย
หมวกคอมสปอร์ต เอ็ม หนึ่ง ครับ ตัวชอบมาก
อืม
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะ โปรเจกต์หาเพื่อนขี่ของผมมันจะไปขี่กับใคร จะไปหาเพื่อนคนไหน จังหวัดไหน เดี๋ยวติดตามกันด้วย แล้วเดี๋ยวตัว ถ้าเกิดมีโอกาสเราวกกลับมาเจอกันอีกหน่อยนะเพื่อน
ขอให้ได้เจอกันอีกอ่าใช่
ขอให้ได้เจอ ยังไงฝากติดตามช่องตัวด้วย
ใช่ครับ
ตั้วเกาะตาซ้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Street Meet ด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ Street Meme
มีดเฮีย
มีดเออ
พูดให้มันถูกหน่อยเว้ยหน่อย
เออ Street Meet เออ
โทษอยู่ด้วยกันมาสองคลิปแล้วเพื่อนเอ้ย
โอเค ติดตามด้วยครับ
ครับ
บ๊ายบาย